สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีลย่า อีวันเนอร์ค่ะ คือพี่เพนเห็นด้วยกับรัฐบาลลุงฤทธิ์เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อย บาทนะคะ เพราะว่าเหตุผลก็คืออาหารการกินมันจะได้ราคาแพงขึ้นนะคะ ในเมื่อพ่อค้าแม่ค้าปรับขึ้นราคาแพงขึ้นนะคะ เขาขายลูกค้าไม่ได้ เขาก็จะปรับราคาลดลงมาเองอะค่ะนะคะ ใช่ ลูกเขาขายไม่ได้ เขาขายขาดทุน เขาก็จะปรับราคาลดลงมาเองอะค่ะนะคะ อย่างเราเป็นพนักงานประจำหรือพนักงานรายวัน เราไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้า คือพี่เพนว่าเราอาจจะมีเงินเก็บมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ ใช่ อย่างพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของแพงขึ้นใช่ไหม ขายไม่ได้เขาก็จะปรับลดราคาลงมาเองอะนะคะ คือพี่เพนก็อยากให้ค่าแรงขั้นต่ำมันขึ้นเป็นวันละ สี่ร้อย บาทแล้วอะ พอทุกวันนี้มนุษย์เงินเดือนหรือมนุษย์รายวันอะทำงานหาเงินไม่พอใช้อะไรเงี้ย ไม่พอใช้แต่ละวันแต่ละวัน และหนี้สินแต่ละบุคคลก็สูงขึ้น หลายๆคนก็มีหนี้สูงขึ้น อย่างตัวพี่เพนเองก็มีหนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทของแอปฟีนิกซ์อะค่ะนะคะ คือก็บอกตรงเลยนะคะ ก็เห็นด้วยกับรัฐบาลเพิ่มค่าแรง และอยากให้ลุงนิดทำก็คือเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเดือนละ สามพัน บาท แล้วก็ผู้พิการเป็นเดือนละ สามพัน บาท ส่วนเรื่องเงินแจกดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ไม่จำเป็นไม่ต้องแจกก็ได้ เพราะว่าประชาชนที่เขาได้เงินเอาไปใช้อ่ะ เขาไม่สามารถซื้อเพชรซื้อทองซื้อพลอยได้ และอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตใช่ไหมคะ มันจะไปเงินมันจะไปอยู่กับนายทุนขนาดใหญ่ หรือไปอยู่กับร้านค้าอะไรพวกเนี้ย ประชาชนยังเติมน้ำมันจ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เลย จ่ายค่าเทอมยังไม่ได้เลย คือไม่จำเป็นต้องไม่ต้องแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ แค่เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท คือครอบครัวที่เขามีฐานะยากจนจริงๆอ่ะ คืออยากให้แล้วก็เพิ่มบัตรเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้มีรายได้น้อยอ่ะ ให้เขาช้อปปิ้งขั้นต่ำอย่างน้อยเดือนละ เจ็ดร้อย บาทก็ยังดีอ่ะ ฝากรัฐบาลด้วยนะคะ เพราะว่าผู้มีรายได้น้อยกับผู้มีรายได้มากอ่ะ ใช้เงินต่างกันมาก เขาจริงๆบางคนอยากมีอยากได้อยากนู่นอยากนี่นะ แต่เรื่องฐานะการเงินความรู้ความสามารถหรือการศึกษา ไม่มีวุฒิปริญญาตรีขั้นต่ำอ่ะ ไม่มีก็เลยไม่ได้งานดีๆเป็นหัวหน้าเขาอะ เงินเดือนก็จะน้อยลงต่ำทอนลงด้วยอะค่ะ คือฝากรัฐบาลนะคะ เงินดิจิตอลวอลเล็ตอะไม่จำเป็นไม่ต้องแจกหรอก แจกเบี้ยผู้สูงอายุ แล้วก็เบี้ยผู้พิการ แล้วก็เด็กแรกเกิดเถอะ เพราะว่าผู้พิการอะ เขาทำงานหาเงินไม่ได้ น้อยคนที่เขาจะได้งานทำ ชีวิตเขาก็น่าสงสารพอนะ ชีวิตเขาพิการอะ อย่างพี่เพนนะพิการทางจิตใจ เพราะว่ากินยาลดความอ้วนเข้าไป ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ เลยก็เลยต้องมาทำงานดีน้องดา ทำมั่งก็ไม่ทำมั่ง ไม่ได้ทำงานเต็มที่ รายได้แต่ละเดือนยังไม่ถึง สามพัน บาทเลย ดินน้องดาก็ขายไม่ดี ใช่ว่าจะขายดีนะคะ เพราะว่าพี่เพนไปช่วยลุงแดงก็มาลักกอกอย่างเดียว ใช่ว่าดินจะขายดีนะ ดินขายไม่ดีนะ สมัยก่อนนะขายดีอะ แต่ช่วงนี้ดินยี่ห้ออื่นมันตีตลาดเยอะ ดินก็ขายไม่ค่อยได้อะค่ะ เพราะว่ายี่ห้ออื่นก็อาจจะราคาถูกกว่าดินน้องดาก็ได้ค่ะ คือฝากรัฐบาลด้วยนะคะ คืออยากจะให้ช่วยเหลือประชาชนจริงๆ ช่วยบัตรคนจน ช่วยผู้สูงอายุผู้พิการ ไอ้เงินดิจิตอลวอลเล็ตอะ ไม่จำเป็นไม่ต้องแจกหรอก แจกผู้สูงผู้อายุ ผู้สูงอายุ ผู้พิการบัตรคนจน แล้วก็เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำวันละสี่ร้อยบาทนั่นแหละนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะพี่เพนก็เป็นคนจนเหมือนกันไม่ใช่คนรวย